นี่ขอเสนอเมนู
Hi เพื่อนๆอาหารสามนาทีวันนี้ขอเสนอเมนู
หมูทอดกระเทียมพริกไทยจ้า
หมูทอดกระเทียมพริกไทยฉ่ำๆ
อันดับแรกก็ มา ปรุงรสกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามา
ใส่เกลือนะ
หมักหมูกันด้วยเกลือเลยจ้า
แล้วก็ซีอิ๊ว
แล้วก็แม็กกี้นะคะ
แล้วก็ แม็กกี้
ขาดไม่ได้คือซอสหอย
ซอสหอยเลยจ้า ขอเพิ่มเกลืออีกหน่อย
ที่สำคัญนะ
ที่สำคัญเลยก็คือ
ถ้ามันไม่มีก็จะไม่เรียกว่าหมูทอดกระเทียมพริกไทย
พริกไทย
ก็คือพริกไทยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ
ใช้มือยำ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 
ง่ายๆ
น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ ระหว่างทอดหมูเราจะมาเตรียมกระเทียมนะ หมูได้ที่แล้ว เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ความเหลืองตามชอบนะ ไม่ต้องเหลืองมากก็ใส่กระเทียมเลย กระเทียมสุกตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ อาจจะดูแห้งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้คือสำคัญมาก เราจะใช้น้ำมันนะคะที่ทอดราดเข้าไปเลย เพื่อความฉ่ำๆของเนื้อหมูของเรา นี่ไง ตบท้ายด้วยพริกไทยอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยฉ่ำ